ตอนนี้นะคะ เรามาขี่รถเล่นกับพี่อ้อม แล้วดูพี่อ้อม วันนี้วันหยุด พาพี่อ้อมมาเที่ยวพี่อ้อมอยากกินอะไร หนูอยากกินก้อนมาก
ก็อะไรมึงอะ
กินก้อนเนี่ย นี่ทำไมเราไม่จะไปที่บ้านวะ
รถมึงติดปะวะ
กินอะไร
อยู่กับที่อะ ทำไมวันนี้พากูมากินวะ
อ้าวก็คิดถึงพี่อ้อมไม่เจอพี่อ้อมนานมาก
เจอเมื่อวาน
นี่แหละคือการตอบคำถามแหละเราคุยกันบ่อยๆว่าอายุสักสามสิบเราทำอะไรกัน ถึงแล้วค่ะพี่อ้อม
บาร์บีคอนก็คือบาร์บีคอน
เออแกคิดว่าอะไร
ไม่แล้วทำไมแกไม่พูดมาเลยว่าบาร์บีคอนมันไม่ได้ยาว
เอาวัยรุ่นเขาเรียกกันว่าบาร์บีกอนเขาเรียกว่าสั้นๆว่าก้อน
กัดดื้อมาก
โอ๊ย แต่อ่างอยู่ได้ พี่อ้อมถึงแล้ว วันนี้อยากกินอะไรเดี๋ยวเลี้ยง
กูเป็นคนชอบกินบาร์บีคอนอยู่แล้ว
แต่พี่อ้อมเลี้ยง
อ่ะ
อ้าว
กูชอบแต่กูไม่ได้มีตังค์เยอะไง
พี่อ้อมสาธุสิ
อยากมีตังค์เยอะแต่ว่าช่วงนี้มันภาระมันเยอะมึง
แกเครียดหรอช่วงเนี้ย
เครียดสิ
ถ้าแกเครียดแกก็ต้องกินก้อน
กินแล้วหายเครียดเหรอ
ก้อนเกลือ
กัดก้อนเกลือ
กัดก้อนเกลือ นี่วันนี้เดี๋ยวจะพาพี่อ้อมกินแบบเซตใหญ่หนูขอเมนูก่อน พี่คะขอเมนูหน่อยค่ะ นี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้คือพี่ชายหนูหิวมากเลยค่ะอยากได้แบบว่าจุกๆเลย
เป็นชุดนี้เลยค่ะพลิกพลิกคักคักในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
อ่าพี่อ้อมชุดพลิกพีคคักคักนี่ในเซตมีอะไรบ้างจ๊ะ
เออ
ในเซ็ตจะมีหมูถาดใหญ่สองถาดค่ะ แล้วก็ของทานเล่นจะมีเป็นเกี๊ยวซ่าทอดค่ะ แล้วก็มีข้าวผัดกระเทียมหนึ่งที่ข้าวโพดผัดเนยเบคอนค่ะ ของหวานในเซ็ตจะมีเป็นไอติมบัวลอยหนึ่งที่ค่ะ
ค่ะ
อุ้ยครบเลยอ่ะ
อุ้ยคุ้มมากครบมากข้าวหวาน
เออ
และยังมีเป๊ปซี่ refill ด้วยค่ะพี่อ้อม เอาเซตนี้หนึ่งเซตค่ะจุกๆเลยค่ะค่ะ
รับหนึ่งเซตนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ ช่วงนี้หนูกินอะไรไม่ได้เยอะเศร้าๆอกหัก
เป็นไรอ่ะ
อกหักจากไอเซอร์
โง่หักมาปีหนึ่งแล้วเนาะ
หนูเสพติดการอกหัก
กูก็เป็น บางทีไม่มีอะไรเลย เอาหัก
แต่สั่ง feel
อืมสร้างฟิล
สั่ง feel อกหักตลอดเวลาตอนเด็กๆหนูกลัวการสุขเกินนะเพราะว่าเพื่อนที่สมัยตอนเรียนประถมหนูเป็นคนชอบหัวเราะแต่เด็กพอหนูหัวเราะหน้าห้องมากๆเนี่ยครูจะบอกว่าชอบสักวันนี้หัวเราะเยอะมากเลยเนี่ยกลับบ้านไปจะมีเรื่องเครียด
เวลา กลัวเลยปะ
แล้วเป็นครูอ่ะมีสิ่งอะไรมาสอนอย่างเงี้ย
เออไม่ดีเลยอ่ะ
เนี่ยหัวเราะเยอะเกินเนี่ยกลับบ้านไปจะมีเรื่องเครียดระวังของหาย
ไม่ดีเลย
ไม่ดีเลย
คนมีความสุขแล้วจะมาให้กลัวความทุกข์ในอนาคตทำไมอ่ะ
ใช่หรือว่าอาจจะไม่ชอบที่หนูหัวเราะ
มีด้วยเหรอคนที่ไม่ชอบคนเห็นคนอื่นหัวเราะ
อ้าวก็อาจจะเป็น
หัวเราะยังไงวันนั้นอะ อ๋อเข้าใจได้ละ
ทำไมอะ
น่ารำคาญ
แล้วพี่อ้อมล่ะเป็นไงบ้างช่วงนี้ยอดเยิด
ขายไม่ค่อยดีเลยแก
ขายอะไร
อิลิทแคร์
พี่อ้อมแล้วช่วงนี้พี่อ้อมไปกินข้าวกับใครบ้างไหมล่ะ
กินข้าวคนเดียวแกฉันกินข้าวคนเดียวเหงาเหงาฉันดูหนังคนเดียวทำอะไรคนเดียว
เขาจะบอกให้แกหาแฟนสักคน
แต่เราก็อายุยังน้อยอยู่เลย
พี่อ้อมตอนนี้พี่อ้อมสามหกแล้วนะ
กูเป็นสามหกที่แบบปัญญาอ่อนได้สุดสุดสุดขีดเลยอะ
อีก พี่อ้อมฟังนะจำตอนเราเป็นเด็กได้ไหมพ่อแม่เราอะอายุสามหกสามห้านะวันนี้เราเป็นวัยสามหกแล้วอะเราไม่เห็นเหมือนตอนที่พ่อแม่เราเป็นเลย
จริงนั่งคิดว่าหรือเราไม่ต้องรีบโต
เนี่ยหนูอะจะสามสิบแต่หนูยังน่ารักอยู่เลยอะ
แต่น่ารักจริงด้วยอ่ะ
อุ้ยเซตนี้ใหญ่มากอันนี้แค่เซตหมูนะคะนี่ให้ดมให้ดูแบบว่ารอบให้ดมให้ดมก่อนความสดกลิ่นความสดกลิ่นความสุขมันจะมาแล้วค่ะนี่
อุ๊ยใหญ่มาก ให้ดมอะไรเอ่ย นี่ปะ
ไม่ ยู เอฟ โอ เกินอันนี้ให้ให้ดมก่อนนะคะให้ดมก่อนคุณแม่ดูเร็ว เกี๊ยวซ่าร้อนๆเลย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 ร้อนๆคุณแม่ร้อนๆเลยนี่นี่
อุ้ยนี่น่ากินมาก
ข้าวโพดแฮมชีส
เห็นแล้วจ้าไม่ต้องมาใกล้ขนาดนั้น
นี่นี่ คือตั้งแต่ไม่โตชอบเล่นอาหารเลยอะพี่อ้อม น้องถอดแว่นเด้ เฮ้ย หอมมากอันนี้ก็ลงมันหมูนะคะบอกก่อน
กูเป็นคนไม่กินอันนี้เลยนะแต่ว่าของพี่พี่ก้อนนะกูกินได้
ผักใช่ไหมแต่ต้องใส่ ทำไมพี่อ้อมไม่กินผักอ่ะ
บางอย่างอ่ะพอมันไม่ไม่เคยลองก็พอโตมันไม่ทันแล้วอ่ะเข้าใจปะ
แล้วถ้ามีคนจ้างพี่อ้อมร้านนึงกินผักเอาไหม
เอาดิ
เอ้า
ก็ไม่ชอบไม่ชอบก็ไม่ทำปะพอมันมีเงินมันก็เลือกได้แล้วว่าต้องทำไม่ทำมืออายุเท่าไหร่ล่ะ
อืม เป็นหนูยี่สิบเจ็ด
ดีเนาะยี่สิบเจ็ดแล้วประสบความสำเร็จได้ขนาดเนี้ย
ทำไมวะ พี่อ้อม
มันมีสักกี่คนในโลกที่มัน
ก็หลายคนทุกคนทำได้แอนนาเชื่อว่าทุกคนทำได้
เราก็ต้องทำได้แอนนาทำได้คุณก็ต้องทำได้คือบางคนนะมึงขยันมาก
เออ แต่
ไม่ได้ประสบความสำเร็จอะบางทีกูกูไม่เชื่อว่าการที่แบบขยันแล้วมันจะประสบความสำเร็จการที่เก่งแล้วมันประสบความ
ใครรู้ปะหนูในอดีตสมัยก่อนอะหนูว่าเรียนเก่งมากถ้าได้เกรดเฉลี่ยต่ำกว่า สามจุดเก้าแปด คือร้องไห้อะทำกิจกรรมเก่งพูดเก่งอะไรเก่งหมดแต่ทำไมเราไม่เห็นได้ดีในสิ่งที่เราทำได้เลยวะแบบมันถึงว่าสมัยเวลาเราดูทีวีอย่างเงี้ยเราทำอันนี้ได้นะทำไมเราถึงไม่ไปยืนจุดนั้นอะไรอย่างเงี้ยหนูกลายเป็นเด็กคนนั้นเว้ยที่พี่อ้อมพูดถึง
ทำไมไม่เป็นเรา
เออทำไมไม่เป็นเราอ่ะเก่งขนาดเนี้ยไม่ประสบความสำเร็จได้ไงวะอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อวันบีอยากจะอยู่ตรงนั้นตั้งแต่เล็กเลยเหรอ
ตั้งแต่เล็กเลย
ตอนนั้นไม่มีเน็ตไอดอลแล้วมึงอยากเป็นอะไรดารา
ยังไม่มี อยากเป็นดาราอยากเป็นพิธีกรในรายการทีวีอะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนอยากเป็นดาราเด็กๆอ่ะเพราะว่า
ใช่
เราได้เสพเราได้เห็นอ่ะเนาะได้แต่งตัวสวย
ใช่ แล้วพอมาประจวบเหมาะปีสามเทอมสองทำเพจจือปากขึ้นมาครั้งแรกคลิปแรกเลยที่ทำคลิปนั้นน่ะต้องยอมรับว่าทำไมคนบอกว่ามันมันเกิดมาแล้วมันได้ดีอะเพราะว่ามันเกิดจากความเก็บกดอะหนูปล่อยของทุกอย่างนะเว้ย
ๆอืม อืม
ทั้งทักษะการพูดทักษะการนำเสนอที่เราเคยเรียน present มาทักษะการทำวิดีโอซึ่งไม่ได้เรียนหรอกแต่ว่าจับพลัดจับผลูฝึกด้วยตนเองอะไรอย่างเงี้ยเอาทุกอย่างที่เราเรียนอะหนูใส่รายละเอียดถึงขั้นแบบว่าสวัสดีค่ะนี่การไหว้หนูเคยประกวดมารยาทไทยนี่คือเพจจือปากอะไรเงี้ยคือใส่เต็มที่เลยแล้วมันก็แบบพลิกอะพูดง่ายๆว่าพลิกชีวิตพอคลิปนั้นเลยอะ
ดีจัง
เออแล้วพี่อ้อมได้ดูอันนี้ปะพูดหน่อยนั่งกินเลยพอดีเลยคลิปของบาร์บีคอนน่ะ
คลิปสั้นปะ
คลิปสั้นที่ไวรัลตอนเนี้ยคือลดมากใช่คุณผู้ชมดูกันหรือยังคะคลิปของบาร์บีคอนมันเป็นคลิปสั้นๆไปดูได้นะ
น่ารักมาก อืมชีวิตพลิกๆใช่ปะ ใช่
คลิปดีมากมันเป็นเรื่องราวของเกี่ยวกับวัยรุ่นต่างๆเนี่ยที่แบบว่าชีวิตพลิกไปพลิกมาเหมือนเนี่ยเหมือนเรานั่งพลิกหมูแบบนี้แหละ
กูเป็นคนโชคดีอย่างหนึ่งอย่างเดียวเลยนะในชีวิตอะขอบคุณ everything all บนโลกใบเนี้ยคือคนรอบตัว
อืม
สุดๆคือกูเป็นคนโตมาแบบคนเดียวพ่อแม่ก็ไม่ไม่ได้แบบดูแลอะไรเงี้ยเป็นเด็กแบบไปไปเรื่อยไปเปื่อยอะย้ายจังหวัดมาแบบ
ย้ายจังหวัด
เจ็ดแปดจังหวัดแล้วก็อยู่ด้วยตัวคนเดียวอยู่กับเพื่อนอยู่กับอะไร
เออ
ก็เลยรู้สึกว่าแบบกว่าจะโตกว่าจะมาอยู่ตรงเนี้ยคือทุกคนแบบคอยดันตลอดเออคือตอนเนี้ยก็ดีแล้วเหมือนเหมือนชีวิตมันก็ไม่รู้มาอยู่ตรงนี้ได้ไงนึกออกปะจากเด็กแบบโบโบเบเบ้พอมาอยู่ตรงนี้ก็ชีวิตแบบพอมีทุกอย่างแล้วมีบ้านมีรถพร้อมจะมีความสุขแล้วอะแม่กู
อืม อืม คือชีวิตพลิกมาจากจากตอนวัยรุ่นแล้วถูกไหม
อืม พร้อมจะมีความสุขแล้วจริงๆมันครบแล้วเราอืม
เออ การงานเงินฐานะบ้านรถมีครบละ
เพราะว่าก่อนที่จะสบายกูก็มีเท่าไหร่ก็อัดให้ที่บ้านหมดแล้วพอวันวันที่มันถึงว่าเขาสบายละ
เออตาเราแล้ว
กูก็กูกำลังจะสบายละมาเลยแม่เส้นเลือดในสมองแตกกูก็ไม่รู้หรอกว่าเส้นเลือดในสมองแตกน่ากลัวเปล่าวะจนไปเห็นนะคำว่าเส้นเลือดในสมองแตกนี่มันคือตายนี่หว่ามันตายได้เลยนี่หว่าแต่แบบด้วยความที่ไม่เคยเห็นแม่เจ็บป่วยมันก็จะปะไม่ตาย
เออ เดชะบุญไม่ตาย
เออพอไม่ตายเสร็จปุ๊บเราก็ต้องดูแลกันแบบ
มา feel นี้ปะ
เออกูมีกูมีความคิดในใจหนึ่งเลยนะเขาไม่ได้เลี้ยงกูมากูจะต้องยังไงดีกูจะต้องต้องเลี้ยงเขาปะสองสิ่งที่มันเปลี่ยนไม่ได้เลยนะในชีวิตอะพ่อแม่ญาติพี่น้องก็เลยต้องแบบอ่ะมาเจอกันหน่อยกูกำลังจะใช้ความสุขละกูกำลังใช้ชีวิตละไม่ได้เลยพอแม่กูป่วยคืออยู่เพชรบุรีใช่ปะกูก็มีแผนว่าจะกลับไป
เริ่มใหม่ เออ ไปเห็นไปสร้างบ้านอะไรอยู่
เออเออกูกูกูสร้างบ้านที่นั่น
เอาเงินเก็บเกือบทั้งหมดแล้วไปสร้างบ้านที่เพชรบุรีกะจะไปอยู่ยาวถูกไหม
ใช่แล้วก็ล่ำลาแล้วว่าจะไม่อยู่กรุงเทพแล้วนะอันนี้เพิ่งเกิดปีที่แล้วปะเนาะปีที่แล้วกูจะไปอยู่โน่นไปขายหาอะไรขายก็ตรงก๋วยเตี๋ยวแล้วพอแบบจะใช้ชีวิตสนุกสนานทุกวันทุกวันพอมันเกิดเหตุการณ์แบบแบบนั้นคือเปลี่ยนใหม่หมดเลยกูขายทุกอย่างที่มีเพราะตอนนั้นก็ไม่ได้แบบต้องระวังระแวงอะไรใช่ปะล่ะใช้ชีวิตไปเรื่อยๆกูย้ายไปอยู่เพชรบุรีประมาณสามเดือนตอนตอนนั้นน่ะกูก็รู้สึกว่ามันเอ้ามันมันเป็นเวรเป็นกรรมเป็นอะไรของเขาละมั้งจน
อืมปีที่แล้ว อืม ไม่ใช่ไม่ใช่ของเราหรอก
คือว่าเป็นเวรกรรมของเขากูมีหน้าที่ต้องแบบรับให้ไหวแล้วทีเนี้ยตอนที่เขาเส้นเลือดในสมองแตกใช่ปะคนโทรมาถามกูว่าญาติพี่น้องอะไรเงี้ยต้องผ่านะมันต้องรับรองจากกูซึ่งเป็นลูกของเขาซึ่งพ่อแม่กูเลิกกันใช่ปะล่ะเขาถามว่าจะผ่าไหมกูตัดสินใจแบบยากมากเลยอ่ะกูต้องผ่าหรือไม่ผ่าหรือยังไงแต่หมอก็ยืนยันว่าถ้าไม่ผ่ามีสิทธิ์ที่จะตายแต่ถ้าผ่า
อืม แอะ
ก็อาจจะเจ้าหญิงนิทราให้กูตัดสินใจยังไงวะกูก็เลยต้องตัดสินใจแบบเอาชีวิตเขาไว้ก่อนกูก็เลยตัดสินใจแบบผ่าพอผ่าเสร็จปุ๊บเขา feel เจ้าหญิงนิทราอะไรเงี้ยแล้วกูก็ไปเจอบางคนที่บอกว่าโหไม่น่าตัดสินใจให้ผ่าเลยถ้าไม่ตัดสินใจผ่านะป่านนี้เขาเดินได้แล้วเขาหายไปปกติแล้วซึ่งกูก็เลยกลายเป็นแบบกลับมาที่กูรู้สึกว่ากลายเป็นการตัดสินใจของกู
เป็น เจ้าของกูเออ
ที่ทำให้เขาเป็นแบบนี้ก็กลายเป็นแบบว่าแย่ไปเลยแย่ไปเลยแบบรู้สึกแย่มากเพราะว่ามันกลายเป็นเพราะเราอะคือทุกอย่างจากที่กูรู้สึกเป็นเวรกรรมของเขาอะ
อืม
อันนี้กลายเป็นเพราะว่าแบบเพราะกูแหละพอมันตัดปัญหาเรื่องเงินเรื่องอะไรออกไปใช่ปะเขาก็เป็นแม่ที่น่ารักของกูในในช่วงเวลาหนึ่งที่กำลังจะบอกว่าพร้อมมีความสุขแล้วนะอะไรเงี้ย
อืม อืมอืมอืมจำได้เพราะเคยไปเจอแม่พี่อ้อมโอ้โหเสิร์ฟอาหารเสิร์ฟอะไรบ่นอยากกินอะไรเผลอผัดให้ออกไปตลาดซื้อหมูซื้ออะไรมาผัด
เขาน่ารัก พอโตก็เข้าใจว่าการรับผิดชอบชีวิตใครสักคนมันยากนะ
อืม
อืมกูก็เข้าใจทุกอย่างแต่แค่แบบว่าตอนนั้นมันมันน้อยใจเท่าโชคชะตาว่ากูต้องมารับอะไรเนี่ย
อืม
จังหวะปะ
จังหวะด้วย
อืมจังหวะสำคัญมากเลยอะ
คือจังหวะชีวิตสำคัญหนูหนูพยายามบอกคนรอบข้างหนูตลอดเลยนะว่าถ้าวันนี้มันไม่ประสบความสำเร็จหรืออะไรก็ตามอ่ะอย่าไปน้อยใจว่ามันจะไม่มีทางเกิดขึ้นแล้วนะบางทีอ่ะชีวิตเราอ่ะโชคชะตาเรามันรอแค่จังหวะหนูจะบอกกับทุกคนรอบตัวเสมอว่าให้เตรียมตัวเองให้พร้อมพร้อมที่จะใช้ชีวิตสบายพร้อมที่จะรวยพร้อมที่จะมีงานดีๆทำหนึ่งเลยมากสุดคือการตั้งใจเรียนไม่ต้องเรียนเก่งแต่ขอให้ตั้งใจเรียนเราจะได้รู้ทักษะในการใช้ชีวิตต่างๆเอามาปรับปรุงใช้กับชีวิตตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเชื่อว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่หนูเปิดตัวว่าหนูเป็นเด็กสลัมบ้านไม่มีตังค์แต่เรียนม.รังสิตซึ่งค่าเทอมแพงมากคนถามเหตุผลว่าทำไมไม่รอ admission ใหม่ปีหน้าหนูจะบอกเลยนะว่าเหตุผลที่หนูต้องเอาตัวชีวิตตัวเองแบบ run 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 ไปไปไปอ่ะเพราะชีวิตเราอ่ะรอไม่ได้หนูคิดอย่างนี้ตลอดเลยหนูรอไม่ได้ให้หนูมานั่ง admission ใหม่หรืออะไรก็ตามอ่ะรอไม่ได้แล้วเราวางแผนชีวิตตัวเองล่วงหน้าไปเลยอะไรที่เราทำมาที่เราตั้งใจทำอ่ะพี่อ้อมแล้ววันนี้มันไม่ประสบความอ่ะปล่อยทิ้งเริ่มใหม่ปล่อยทิ้งเริ่มใหม่ไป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 ไม่ต้องมาหวนคิดไม่ต้องมานั่งแบบโอ๊ยเสียดายอย่างนี้ไม่มีแล้วเคยรู้สึกว่าตัวเองอ่ะ ชีวิตมันพลิกกลับไปเละสุดขนาดไหน
กูเป็นคนใช้ชีวิตอย่างเงี้ย
ก็ลงอยู่แล้วอืม
ไม่ต้องระวังหลังเพราะว่าคนเดียวไง
อืม
อืมมันมีช่วงหนึ่งมึงจำมันนี้ได้ปะบัตรเครดิตอะแล้วแบบชอบหลอกให้โอนเงิน
อืม อืมบัตรเครดิตยุคแรก
อืม
อืม
กูเดินโง่ๆอยู่ในตลาด
อืม
มีคนคนหนึ่งมาบอกว่าน้องเห็นยายคนนั้นปะกูมองไป
อืม
ยายงอมๆเลยอะ
เออ
เราก็บอกว่าน้องเขาน่าสงสารนะเนี่ยกูถามค่ะน่าสงสารทำไมเหรอพี่ยายเขาเป็นต่างด้าวเขามาทำงานในประเทศไทยแล้วเขาโอนเงินกลับไปให้ลูกเขาที่พม่าไม่ได้น้องไปเปิดบัญชีให้เขาหน่อยสิสงสาร
อืม อืม ไปเปิดให้เขาเหรอ
เปิด
พี่อ้อม
กูไปเปิดบัญชีตอนนั้นไม่มีข่าวเลยคือมันใหม่มากเปิดบัญชีเสร็จปุ๊บกูก็ใช้ชีวิตของกูไปเป็นปีอะแล้วก็ปีกว่ามีหมายหมายเรียกก่อนบ้านกูก็ตกใจเฮ้ยมีหมายเรียกกูบอกเฮ้ยชื่อซ้ำมั้งเพราะว่าคนอย่างกูจะไปหมายเรียกอะไรวะก็ไม่ได้สนใจจนมีหมายจับกูก็ไม่ไปอีกเพราะกูไม่ได้ทำอะไรอะมีหมายจับมันกูไม่แกะอ่านด้วยซ้ำ
เออแล้วเด็กด้วยก็ยังงงอยู่ด้วยเออ
เอองงอยู่ไปเที่ยวเชียงคานไปกับไอ้ปองไปเสร็จปุ๊บกูนั่งกินสนุกเลยอะสักพักตำรวจเหมือนในหนังเลยเว้ยมันรวบตัวข้างหลังกูเงี้ยล็อกกูเงี้ยรวบรวบนี่ก่อนกูก็ตกใจดิผู้ชายมันถึงตัวขนาดนี้ใช่ปะสักพักหนึ่งเขาปิ้นใบขับขี่รูปกูมาแล้วทำเงี้ย
เออ ปึ้ง
นี่ใช่น้องไหมกูก็บอกใช่ค่ะไปทำอะไรไว้ กูก็แบบไม่ได้ทำก็เอาตัวกูไปเลย
แล้วทำไมเขาถึงมาเจอพี่อ้อมอ่ะ
เขาตามมาจาก Facebook พ่อกูก็ตกใจเลยดิคือพ่อกูเป็นตำรวจด้วยนะ
เออ
เออพ่อกูก็ตกใจแล้วก็เขาก็เอาตัวกูอะไปที่จันทบุรี
เออ
นั่งหลังกระบะไป
จากเชียงคาน
เออ
ไปจันทร์อายไหมประเด็นแรก
อายมากเสียเงินไปประมาณสองแสนกว่าบาทสองแสนแปดกับสามแสนพ่อกูก็แบบตำรวจอะเนาะไม่ได้มีตังค์เยอะจำได้เลยว่าขายทองแล้วก็ไปทำอะไรกับเพื่อเอาเงินมาพอเสร็จปุ๊บกำลังจะไขกุญแจใช่ปะตอนก็มีตำรวจคนหนึ่งทักขึ้นมาว่าลองเช็คชื่อก่อนนะว่ามันมีคดีเดียวหรือเปล่า
เออ
ไปเช็คขึ้นประชาชื่นอีกขึ้นอีกเพราะว่ามันหลอกได้สองคนในชื่อกูกูไปได้ท่าเดิม
เออ จากจันทร์ไปประชาชื่น
ปีอยู่ในคุกขึ้นศาลอะไรเป็นแบบมึงเรื่องเล็กแบบพลิกจริงๆแค่กูไปเชื่อใจเขาอะ
อยู่นานไหม
สี่วัน
อ๋อ
จากคุกตั้งแต่นู้นใช่ปะสี่วันรอขึ้นศาลแล้วเสียเงินหลายแสนมาก
เออพลิกเลยปะ
กู พลิกสุดๆเฮียอะไรก็ไม่รู้กูบินออกนอกประเทศไม่ได้นะ
เออ
ทุกครั้งที่กูบินต่างประเทศอะกูจะต้องมีถือหนังสือ แล้วพอทุกครั้งที่กูไปตืดมันจะดังตืดแล้วก็จะมีตมมันรวบมึงแล้วพาสปอร์ตมึงจะเขียนว่าข้อหาคดีฉ้อโกงอายมากเวลาส่งพาสปอร์ตให้ใครแล้วกูต้องไม่นั่งอธิบายว่ากูเจออะไรมา
เออเออเออ
เป็นชั่วโมงนะที่กูอธิบายเสร็จอะจนกูต้องบินไปกับมาริโอบินไปกับพี่โช
เออ
ซึ่งปกติกูบินต่างประเทศอะมันดังไม่เป็นไรกูชินละ
เออ
มันดังมันดังกูก็ยื่นหนังสือกูก็ไปของกูได้แต่วันนี้กูต้องบินกับเหี้ยแล้วเขาเป็นดารา
รอบนี้มันรอบนี้เป็นผู้ใหญ่ไงมีเป็นดารา
เออมันเป็นดารามันเออมันเป็นมาริโอแล้วถ้ามันกูดังแล้วทีมงานมาริโอติด
เออเออ
คุกอะไรเขาจะเดือดร้อนไปด้วยปะวะอะไรเงี้ยกูเลยกั้นใจบอกเขามันเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้นี้กันเขาตกใจไว้ก่อนเขาก็ให้กูไปทำให้มันเสร็จสรรพให้ไปตมตรงหลังสวนตรงอะไรเงี้ยให้มันเสร็จ
รู้สึกยังไงเออ เออไปเคลียร์เรื่อง
เออไปเคลียร์ให้มันเสร็จว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันคดีมันจบแล้วมันไม่จบสักทีกูก็เดินเอกสารอยู่ประมาณสักแบบอาทิตย์หนึ่งก็จบ
อืม
ทุกวันนี้ก็บินได้ปกติ
ความใจดีของเราเนี่ยแหละทำให้ชีวิตเราพลิก
ทุกวันนี้ก็ยังใจดีอยู่แต่ว่าจะเป็นคนกลัวเรื่องแบบการใช้บัตรเราไม่เคยไปเชียงคานอีกเลยกลัวคนแถวนั้นจำได้
แม่มันน่าอายอ่ะ
ไอ้สัส
แต่พอฟังเรื่องราวพี่อ้อมจบวันนี้เนี่ยก็คือก็ได้ข้อคิดเลยนะว่าชีวิตคนเรามันก็พลิกไปพลิกมานี่แหละรสชาติชีวิตพี่อ้อมเหมือนชื่อเซตอาหารวันนี้ไงพลิกพลิกให้ชีวิตอร่อยนี่แต่ว่าชีวิตตอนนี้ก็พลิกกลับมาดีมากๆแล้วมีความสุข happy ความรักความอะไรช่วงนี้ยังไงคุณแม่
ไม่อยากบอกว่าดีมากเลยอ่ะผมอยู่ไม่นานมึงแค่บอกว่าชีวิตดีๆหรอ
<laughs> เมื่อคืนหนูนอนคิดอะไรกับตัวเองหรือปะหนูคิดว่าดวงจะหมดเมื่อไหร่ในปีเนี้ย
หมายถึงจะตุยเหรอหรือว่าดวงดี
ไม่คือปีเนี้ยตั้งแต่ต้นปีมาหนูทำงานทุกวัน
อืมอืม
ถ่ายคลิปงานไลฟ์สดงานออกงานทุกวันอะแล้วอยู่เมื่อคืนก็นั่งคิดว่าภายในปีเนี้ยมันหมดเมื่อไหร่วะดวงอันเนี้ยก็เลยต้องแบบทำตัวเองให้ดีตลอดคุณภาพงานการเสิร์ฟคอนเทนต์กับคนดูอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามควบคุมคุณภาพ
มึงไม่หยุดพัฒนาเลยอ่ะ
หยุดไม่ได้พี่อ้อม
มึงเก่งมากเลยอ่ะมึงเป็นเด็กที่แบบมีเงินมึงจะไม่ไปกระเป๋าก่อนไม่ไปรองเท้าก่อนมึงจะเป็นเด็กมีเงินที่จะไปไวเลสก่อนไปกล้องก่อนเออ
ก็ นี่ไงเนี่ยไปไวเลสไปกล้องสามตัวเนี่ย
มึงก็ต้องเป็นอีกคนนึงที่กูต้องขอบคุณนะมึงเป็นเด็กที่ใช้ความคิด ดีอ่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องรอบตัวอะไรเงี้ยแบบขอบคุณที่ ที่เป็นห่วง
อืม
กูให้โอกาส
อืม
ขอบคุณที่แบบเห็นกูเป็นพี่ขอบคุณที่บางครั้งมันมีความสงสารมาโดนกูไม่ได้รู้สึกแย่ใครสงสารกูกูรู้สึกดี
อืม อืม
เพราะบางทีชีวิตกูก็น่าสงสารจริงๆกูก็อยากให้ใครสักคนมาแบบสงสารกูบ้างเพราะบางทีกูเป็นคนสนุกเกินไปบางคนมันก็ไม่ได้เห็นมุมเล็กๆของกูที่แบบเออกูเศร้ากูอะไรเพราะว่าช่วงที่กูแบบมีเรื่องแม่มีเรื่องใดๆเกิดขึ้นก็จะมีมึงที่แบบ
อืม อืม คอยช็อต
เอออยากจะบอกรักแหละแต่ว่า
บอกไม่เป็นอาย
บอกไม่เป็นอาย
คนเดียวที่บอกได้คือไอซ์ซื่อเรื่องบอกรักอ่ะ
ก็รอบอกไอ้สื่อไปแหละไม่ต้องบอกใครหรอก ก็รอก็คงไม่ได้บอกใครละชาติเนี่ยเพราะว่าน้องมันไม่กลับมาละ
อ่ะ กินหมูก็เนี่ยตะหวาปลามากหมูนุ่มอร่อยตามสไตล์บาร์บีคอนเกี๊ยวซ่าหน่อยไหมพี่ชาย
อยากกินมาก
แต่วางใจ
อืมไม่เอามาให้แล้วที
นี่เมนูคนอ้วนรักลูกรักคนอ้วน
ข้าวโพดเบคอนเหรอ
ข้าวโพดเบคอน
อืมน่ากินมากอ่ะ
อื้อหือหวานหวานเลย เดี๋ยวไอติมมาเสิร์ฟแล้วเอาไอติมมา
อุ้ย ไอติมอะไรอะคะ
นี้เลยค่ะพี่อ้อมไอศกรีมบัวลอยไข่เค็มชื่อดังของก้อนแน่
น่ากินมากอ่ะ
ของขวัญวันเกิด
อุ้ยขอบคุณนะฉันไม่เคยได้รับอะไรเย็นๆแบบนี้เลยอ่ะ
<laughs>
เดี๋ยวฉันจะกินนะแล้วแกก็ดูว่ามันอร่อยไหมดูจากหน้าฉัน
ร้อนๆเลยร้อนๆเลย ว้าวร้อนๆร้อนๆร้อนๆร้อน มันคงจะหอมหวานมันเนาะ
อร่อยมาก ไอติมมันนุ่มหวานแบบกำลังดี
เออชุดพลิกพีคักคัก
มีทุกสาขาเลยปะ
ทุกสาขาค่ะสามารถสั่งได้เลย
คือบาร์บีคอนทุกสาขาเลย อร่อยมากๆเลยอ่ะ
อร่อยก็มาแบ่งหน่อยจะหมดแล้ว
อ่ะ
โอ้คำเล็กจังอะ
กัดลิ้นตัวเองเหรอ
ใช่ไปแล้วไหน อุ้ยอร่อยมากเอาเป็นว่านะคะคุณผู้ชมขาวันนี้เนี่ยคืออิ่มแบบสุดๆเลยค่ะข้าวหวานครบจบที่ BarBQPlaza ค่ะ
จบจริงเนาะ
อืมจะบอกว่าการที่เราได้มานั่งได้คุย deep กันแบบนี้เนาะพร้อมกับกินปิ้งย่างไปด้วยเนี่ยเป็น
อืม
moment ที่อบอุ่นหัวใจมากๆค่ะทุกคน
จริงๆกูแต่งเรื่องนะ
อ่ะ
อ้าว ก็กูบอกแล้วกูเสพติดความเศร้า ไม่มีเรื่องเลยจริงเลย
เดี๋ยว
กูแค่รู้สึกว่าเวลาเรากินปิ้งย่างอ่ะเรามีเรื่องคุยบางทีเรื่องตลกอ่ะเราเล่ากันมาบ่อยแล้ว
อืม
วันนี้ลองเปลี่ยนเป็นเรื่องดิบๆบ้าง
ก็เอาดีฟไปเลยติดคุกไปเลย
ติดคุกไปเลยแม่ป่วยแม่อะไรไม่มี ชีวิตไม่ได้ลำบากเลย
พี่อ๋อ
กูกูเป็นคนสบายแต่เด็กแล้วก็
ครอบครัวดี
ครอบครัวดีพ่อแม่รักกันแบบไม่มีอะไรเลยเว้ยจนกูอ่ะต้องสร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อ
โอ้
เพื่อตัวเองอ่ะรู้สึกว่า
ดูเศร้าดูอินไปกับธีมวันนี้
นี่แหละชีวิตกูนี่แหละคือความคิดของกูคือชีวิตกูไม่มีเรื่องเศร้าจนกูต้องสร้างเรื่องเศร้า มาเพื่อดึงเพื่อนลงมาเศร้าไปกับกู
พี่ และสำหรับใครนะคะที่อยากทานแบบเราสองคนในวันนี้นะคะรีบไปทานกันได้นะคะที่ BarBQPlaza ค่ะขอย้ำนะคะทุกสาขาค่ะแล้วยิ่งตอนนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นด้วยตั้งแต่วันที่สี่กันยาถึงสิบห้าตุลาค่ะรีบไปทานกันก่อนที่จะหมดโปรโมชั่นนะคะอิ่มแบบจุกๆสุดคุ้มกันค่ะเออวันนี้ขอบคุณพี่อ้อมนะ
ได้เดี๋ยวแต่งเรื่องมาเล่าให้ฟังใหม่
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเรื่องราวที่เราคุยกันสมมติว่าเป็นเรื่องจริงทั้งหมดนะเชื่อว่าก็มีเพื่อนๆเนี่ยเป็นเหมือนเรามีความเครียดแบบนั้นอยากให้ทุกคนอ่ะมาแชร์กันข้างล่างนี้ดีกว่าว่าใครมีเรื่องเครียดแบบไหนแล้วก็มีวิธีการจัดการทำความเครียดตรงนี้ให้มันหายจนชีวิตพลิกยังไงกันบ้างคอมเมนต์มาคุยกันนะอยากอ่านผู้เข้าชมมาอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ได้นะคะเพื่อความปังกันทุกคนค่ะวันนี้ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ